ทีนี้ก็หวังว่าทุกคนจะเชื่อ ว่าเราทั้งคู่ไม่ได้หย่ากัน เธอก็คงจะไม่พูดแล้วนะ ว่าเขาไม่มีสิทธิ์จะอยู่ในบ้านหลังนี้ต่อ อาเลียดูตัวเองสิเธอเป็นอะไรไปเธอไม่เคยเป็นแบบนี้ พี่เคยภูมิใจที่เรียกเธอว่าน้องสาวคนเดียวของพี่แต่ว่าวันนี้พี่ละอายใจ และถ้าคนอื่นรู้ว่าเธอทำลายภาพลักษณ์และชื่อเสียงของพี่ชายตัวเองและครอบครัว เธอจะถูกล้อเลียนสักแค่ไหน ดังนั้นตอนนี้เธอควรจะขอโทษ เธอควรจะขอโทษปราเกีย ต่อหน้าทุกๆคน
ขอโทษมันน่ะเหรอ ไม่มีวันหรอก Never อาบีพูดถูกอาเลียเธอควรจะขอโทษปราเกียนะคุณย่าไม่ต้องมายุ่ง ทำไมฉันต้องขอโทษในเมื่อฉันไม่ได้ทำอะไรผิดแม้แต่น้อย มันกับน้องสาวของมันต่างหากที่ทำผิดต่อฉัน แล้วตอนนี้ก็ไร่มนต์เป่าหูใส่ทุกคนอีก จะทำอะไรก็ดีไปหมดในสายตาทุกคนฉันไม่แปลกใจเลยที่มันจะรอดไปได้ทุกเรื่องเห็นกงจักเป็นดอกบัวแท้ๆประเมินนิสัยมันต่ำเกินไปแล้ว เป็นอย่างนี้ทุกทีก็ไม่ไหวที่จะเตือนนะพอทีก่อนจะชี้หน้าว่าคนอื่นดูนิสัยตัวเองบ้างผู้หญิงที่พยายามทำลายผู้หญิงด้วยกัน
อาเลีย
ควรจะละอายในนิสัยของตัวเองก่อนนะ ละอายละอายฉันเหนื่อยที่จะฟังคำนี้แล้วไม่ฉันไม่ละอายตัวเองแม้แต่น้อย ใช่ฉันมันหน้าไม่อายและนี่เป็นเพราะมันมันทำให้ฉันเป็นคนหน้าไม่อายแบบนี้
อาเลียอย่าโทษคนอื่นโดยไม่ดูตัวเองยอมรับความจริงบ้างนะ
ฉันไม่ได้ทำผิดพี่ต่างหากที่ทำผิดที่ทำให้มันกลับมาอยู่บ้านเราไม่สิ ผิดที่พี่รั้งไม่ให้มันไปแต่อย่ากังวลไปเลยนะ ฉันไม่ปล่อยให้พี่ทำพลาดแน่ ฉันจะสั่งสอนมันมันต้องเจออย่างนี้
ไม่อาเลียอาเลียไม่อาเลียอย่า
ไม่พี่ไม่ เออพี่
อืม
อย่าคิดว่าแกจะรอดไปได้นะเข้าใจไหมแกต้องออกไปจากบ้านนี้แกต้องไปแกจะต้องไปเข้าใจไหม
ผมขอโทษนะรัชนา ทั้งหมดเป็นความผิดผม และผมไม่มีค่าที่จะให้คุณยกโทษให้แต่ถึงยังไงก็ยกโทษให้ผมเถอะ ผมรู้ความจริงมันขมขื่นรัชนา การยอมรับความผิดพลาดตัวเองเวลาเปลี่ยนคนเราก็เปลี่ยน ทุกอย่างไม่มีทางเหมือนเดิมไม่มีทาง แต่ผม ผม ผมสัญญากับคุณได้อย่างหนึ่ง จากวันนี้ไป ผมจะไม่สร้างปัญหาให้คุณ และลูกของเรา ลูกของเราที่กำลังจะเกิดผมจะรับผิดชอบเขา ผมจะให้โตสมวัยสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างครอบครัวของตัวเองต่อให้ผมต้องออกจากบ้านก็ยอมรัชนา รัชนาผมจะทำเพื่อคุณเพื่อเรา ผมต้องการการสนับสนุนจากคุณรัชนาผมอยู่ไม่ได้โดยไม่มีคุณ รัชนาได้โปรด
พี่ปล่อยฉันนะปล่อยฉันฉันจะไปสั่งสอนมันทำไมถึงไม่เข้าใจอีก
อาเลียคุมสติหน่อยเธอต้องไปทำอะไรอย่างนั้น
ไม่ ฉันจะทำแบบนั้นทำไมถึงห้ามฉันล่ะมันเป็นเรื่องสำคัญที่เราต้องกำจัดมันออกไปจากบ้านนี้ลืมแล้วหรือยังไงกันนะ
เธอบ้าไปแล้วเหรอ
ใช่พี่ฉันมันบ้าฉันบอกแล้วใช่ไหมว่าทุกอย่างเป็นเหมือนเดิมหลังจากมันไปจากบ้านนี้แล้วทำไมพี่ไม่ยอมปล่อยฉันไปล่ะฮะว่ายังไง
อาเลียอาเลียฟังพี่ก่อนสิ
พี่นั่นแหละที่ต้องปล่อยฉันก่อนนะ
อาเลียฟังพี่ก่อนอาเลียอาเลีย
พี่นั่นแหละอ๋อ